ไงครับ ผมชื่อเบน คุณบอกผมหน่อย คุณเคยเจอคนที่มีสองบุคลิกกันบ้างไหม หรือว่าเคยเจอคนที่แบบว่าประมาณนั้นกันบ้างหรือเปล่า คนแบบนี้เขามีบทบาทในชีวิตของคุณบ้างไหม เล่าให้ผมฟังในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ้อแล้วก็อย่าลืมเล่าความประทับใจต่อพวกเขาให้ผมฟังหน่อยนะครับ ถามทำไมน่ะเหรอ ก็คือเรื่องของผมมันเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้น เรื่องสองบุคลิกที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นผมเรียนวิทยาลัยอยู่ มันเป็นการเรียนชั้นปีสุดท้าย น่าแปลกที่ผมจำช่วงเวลา 2-3 ปีแรกไม่ได้ มันผ่านไปเร็วมาก จนผมตื่นมาก็ยังงงๆอยู่ในเตียงของตัวเอง และนอนจ้องเพดานอยู่ แล้วแฟนผม เจน เธอก็หันมาคุยด้วยโว้วเธอฮอตมากเลย เธอกอดผมแล้วแล้วก็พูดว่าอรุณสวัสดิ์ ตอนแรกผมจำเธอไม่ได้ เธอก็สังเกตเห็น เธอบอกว่าเมื่อคืนนายไม่ดื่มหนักเลยนะ ฉันดื่มอะไรมาเหรอ เจนบอกว่าเมื่อคืนนายมาหากลางดึก แล้วก็ตะโกนใส่หน้าต่างเรียกชื่อฉัน ฉันก็เลยออกมา คือฉันจำไม่ได้เลย แล้วเจนก็ยังตอบว่าจำได้ก็แปลก นายยืนแทบไม่ไหว โซซัสโซเซ แล้วก็ล้มลง แล้วก็บอกว่าปวดหัวด้วย ดูเหมือนว่าผมจะดื่มหนักมากไปจริงๆ แต่ทำไมถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ แล้วเธอยังบอกอีกว่าผมมีผมหงอกอยู่ที่ฝั่งผมด้านซ้าย ว้าวผมไปเครียดอะไรมาละเนี่ย ผมตอบคำถามเธอไม่ได้ เพราะว่าผมจำอะไรไม่ได้เลย พวกเรากินมื้อเช้าแล้วก็ลงไปชั้นล่าง คนอื่นๆมองผมแปลกๆ โอ้ เมื่อคืนผมตะโกนเสียงดังมากแน่ๆเลย ก็แล้วว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เจนของผมเจอเพื่อนที่รู้จักแล้วก็เดินไปทักทาย ผมก็เลยเดินไปซื้อน้ำ แล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงแปลกๆมองผมอยู่ เธอยืนมองอยู่ตลอดไม่พูดไม่จา มันน่ากลัวมากๆเลยล่ะครับ ผมรีบหยิบน้ำแล้วก็เดินออกไป แต่เธอก็ตามผมมา ผมเดินเร็วขึ้น แล้วเธอก็เดินเร็วตาม ผมเดินเร็วอีก แต่เธอก็ยังตามมาไม่หยุด ด้วยความตกใจ ผมเลยเปิดขวดน้ำแล้วก็สาดใส่เธอ ราดจนชุ่ม เธอถึงตามมาไม่ทันสักที โหยายบ้าเอ้ย ผมตะโกนแล้วก็หันหลังไป แล้วก็โดนเจนจับเอาไว้ ผมตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง แล้วเจนเธอก็กลัวเหมือนกัน เจนถามว่าผมทำอะไร เหมือนจะมีคนบ้าตามฉันมานะ เจนถามว่าใคร ก็นั่นไง ผมชี้ไปที่ยายบ้าคนนั้นที่ยืนอยู่ แต่เธอก็ไม่อยู่แล้ว มีเพียงขวดน้ำที่ว่างเปล่าอยู่บนพื้น พวกเราเดินไปเรียนที่ห้องเรียนบรรยายกัน แล้วผมก็เปิดกระเป๋าหยิบสมุดจดออกมา มันมีรูปวาดเด็กเล่นอยู่เต็มสมุดของผมไปหมด ใครทำอะไรของผมล่ะเนี่ย เจนเห็นรูปวาดแล้วก็พูดว่า ว้าว น่ารักจัง นี่หลานนายมาเยี่ยมอีกแล้วเหรอ เอ๋ยแบบนี้มันแปลกสุดยอดเลย ผมไม่มีหลานสักหน่อย เจนก็เลยถามผมว่าช่วงนี้ผมโอเคหรือเปล่า ทำไมทำตัวแปลกๆ ชอบหายตัวไปแล้วก็โผล่มา และเธอบอกว่าผมมีหลานสองคนไง โซอี้กับทิฟฟานี่ เธอพูดแบบนั้น และผมก็คิดว่าเธอล้อผม พวกเราทะเลาะกันกลางห้องเรียน เจนเริ่มพูดว่าผมนอกใจเธอ ก็เลยทำตัวแปลกๆ เธอบอกว่าเธอเจอข้อความจากผู้หญิงที่ชื่อเลน่า ระหว่างที่ผมนอนอยู่ เธออ่านไม่ได้เพราะโทรศัพท์ผมล็อก ผมโมโหที่เธอเช็คมือถือของผม และยิ่งโกรธ เพราะผมไม่รู้จักคนที่ชื่อเลน่า ผมลุกขึ้นมากลางห้อง แล้วก็เดินออกไปแบบคนหัวเสียสุดๆ ผมรู้สึกแย่มากระหว่างทาง ปวดหัวมากๆ ผมเกาะเสาที่ใกล้ที่สุด แล้วก็หางตา ผมเห็นผู้หญิงแปลกๆคนนั้นอีกแล้ว ครั้งนี้ผมจะไม่เงียบและตะโกนออกไป เธอต้องการอะไร แล้วเธอเป็นใครเนี่ย ตามฉันมาทำไม ผมตัดสินใจคุยกับเธอแบบตรงๆ แล้วก็เดินไปหา เธอดูกลัวขึ้นมา จากนั้นเธอก็เริ่มวิ่งหนี เธอวิ่งข้ามถนนไป แล้วผมก็ตามเธอไป ผมรีบมากจนไม่ได้สนใจรถ รถขับมาชนผม ผมกลิ้งไปบนถนนหลายตลบ และมาอยู่ตรงทางเท้า แล้วก็เกือบหมดสติไป ผมคิดว่าขาตัวเองเจ็บ มันเจ็บสุดๆไปเลย โอ้ยเวรเอ้ยวันนี้วันวันบ้าอะไรเนี่ย ผมหัวเสีย อยากหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาเจน แต่ผมก็ไม่ได้พกติดตัวมาด้วย ผมคิดอะไรไม่ค่อยไหว เพราะว่าขาผมเจ็บ แล้วก็มีเด็กคนนึงยกมือถือขึ้นมาจ่อหน้าผม เธอบอกว่าทำนี่หล่นน่ะ เด็กคนนั้นพูด เธอน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลย มีแวบหนึ่งผมคิดว่าเธอคือนางแบบโฆษณาดังเลยนะ เธอส่งมือถือให้แล้วก็กอดผมแบบไม่ทันตั้งตัว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมอะไรล่ะเนี่ย แล้วเด็กน้อยก็รีบวิ่งหนีไป ผมโทรหาเจน แล้วเธอก็มารับพาผมไปส่งบ้าน แล้วก็ทำแผลให้ ผมมองเธอนั่งอยู่บนพื้น พันผ้าพันแผลที่ขาผม เจน ผมเรียกชื่อเธอ เธอเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ส่งยิ้ม แต่แทนที่จะเป็นหน้าเธอ ผมเห็นคนอื่น เป็นผู้หญิงคนที่แอบตามผม เออ ผมตะโกน แล้วก็เตะข้อเท้าไปที่หน้าเธอโดยอัตโนมัติ เจนกระเด็นไปข้างๆ เลือดกำเดาไหล ก็ฉันขอโทษ ฉันขอโทษอะเจนบอกว่าผมทำตัวแปลกๆ วันนี้เป็นอะไรไป เจนไปห้องน้ำ แล้วผมก็ถอนหายใจ อยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ แล้วทำไมหน้าผู้หญิงคนนั้นถึงฝังลึกในใจแบบนี้ล่ะ ผมรู้สึกเหมือนลืมอะไรไปด้วย อะไรที่มันสำคัญมากๆ แล้วผมก็จำไม่ได้ แต่ยังไง เจนกับผมก็คืนดีกัน เธอบอกว่าพรุ่งนี้มีงานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนของเธอ ห่างจากหอเราไปไม่กี่ช่วงตึก เธออยากให้ผมผ่อนคลายแล้วก็สบายใจสักหน่อย พวกเราเตรียมตัวไปที่นั่น ที่นั่นมีแม่น้ำและผมก็รู้สึกอยากว่ายน้ำขึ้นมา แต่เจน เธอรีบห้ามผมไว้ แล้วเธอบอกว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น ผมเคยจมน้ำตอนเด็กๆ และมีพี่ชายกับพ่อคอยช่วยเอาไว้ แต่เดี๋ยวนะ ผมไม่มีพี่ชาย ผมเป็นลูกคนเดียวของบ้าน ผมไม่รู้จักพ่อด้วยซ้ำ โตมาโดยไม่มีท่าน บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธอจำสลับผมกับแฟนเก่า คิดแบบนี้ผมไม่สบายใจเลย ผ่านไป1 นาที ผมก็ได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากเพื่อนของเราที่มาด้วยกัน เขาตะคริวกินในน้ำ ผมรีบออกตัวอย่างรวดเร็ว กระโดดตามเข้าไป แล้วก็พาเขาขึ้นฝั่ง แล้วเจนก็มองค้อนผม ด้วยแววตาที่สงสัยจับผิด ผมไม่เข้าใจอะไรเลย ผมตะโกนเรียกเธอมาช่วยอลิส ช่วยที ฉันพาเขาขึ้นมาเองไม่ได้ เร็วสิ จากนั้นพวกผู้ชายก็วิ่งมาแล้วก็ช่วยดึงเขาออกจากน้ำ เจน เธอเบะปาก เอ้ยทำอะไรนะฉันหายใจไม่ออกแล้ว
เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอลิส อลิสไหนน่ะ
ผมไม่รู้ คือไม่รู้จริงๆ แล้วอลิสเป็นใคร ทำไมชื่อเธอถึงผุดขึ้นมาในหัวของผมล่ะ เย็นนั้นผ่านไปด้วยความเงียบงัน เจนผลักไสผม และผมก็มาคิดถึงชื่อนั้น ทำไมไม่รู้ แต่พอคิดดูก็รู้สึกอบอุ่นแปลกๆ บางทีอาจจะเป็นแฟนเก่าเหรอ ผมยังรักเธออยู่งั้นเหรอ แต่ว่าทำไมผมถึงนึกชื่อเธอไม่ออกล่ะ มีคำถามมากมายในหัวผม แต่มีคำตอบเพียงน้อยนิด ก่อนผมจะเข้านอน ผมรู้ว่าการว่ายน้ำคงไม่ดีต่อตัวเอง ผมปวดหลังมากๆ ก็เลยไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาทา คนอื่นๆหัวเราะผมที่ทำตัวเหมือนตาแก่ ผมไปรู้ชื่อยาแบบเจาะจงมาจากไหนก็ไม่รู้ คนอื่นๆถามว่านายรู้ทางไปร้านขายยาไหม ผมพยักหน้าแล้วก็พาไปโดยอัตโนมัติ แต่ว่าใจผมก็ลอยไปอยู่ที่อื่น พอผ่านไปสัก10 นาที ผมก็รู้ตัวว่าผมมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง พอมองจากข้างนอกมันก็สวยดี แต่ว่ามันไม่คุ้นเลย ผมมาที่นี่ทำไม ที่นี่จะมีคำตอบหรือเปล่า ผมคิดว่าผมจะกลับ แต่ก็เห็นเงาคุ้นตาอยู่ที่หน้าต่างด้านในบ้าน ตรงนั้นคือเด็กผู้หญิงที่ตามผมมา ใช่เลย เธออาจจะรู้อะไรก็ได้ อาจจะรู้จักแฟนเก่าของผม หรืออาจจะเป็นเธอเอง ผมเคาะประตูแบบเขินๆ ระหว่างนั้นเข่าผมก็สั่น และใจก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม รู้สึกแปลกๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ผู้หญิงคนนั้นมาเปิดประตูให้ผม ในที่สุดผมก็ได้มองหน้าเธอดีๆ เธอยังสาวและยังสวยมากๆ คือฉันขอโทษเรื่องเมื่อคราวก่อน แต่ฉันมีคำถามน่ะ เธอไม่ได้พูดอะไร เธอแค่จับมือผมแล้วก็จูงเข้ามาในตัวบ้าน เมื่อผมเข้ามาในบ้านก็เห็นว่าในบ้านสวยกว่าข้างนอกอีก ผมถามว่าเธอเป็นใคร แล้วเธอต้องการอะไรจากผม แล้วก็ตามผมมาทำไม เธอแค่ยิ้มเล็กๆ แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจากข้างใน ใจผมนำไปที่ห้อง แล้วก็เห็นว่าเป็นห้องเลี้ยงเด็ก ว้าว สว่างจัง แล้วเด็กคนนั้น เด็กคนที่นั่งอยู่บนพื้นเตียง คือคนเดียวกันกับที่ผมเจอ เธอกำลังดูการ์ตูนอยู่ แต่เมื่อเธอเห็นผม เธอก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งมาหา เธอกอดผมแล้วก็จุ๊บผมด้วย
พ่อจ๋า
เธอตะโกนบอก ผมรู้สึกเหมือนโดนน้ำเย็นสาดใส่หน้าเลย เอ๊ะ พ่อเหรอ แล้วก็มีรูปบนกำแพงดึงความสนใจผม เป็นรูปของผู้หญิงคนนั้นยืนคู่กับผม เหมือนกับเป็นรูปครอบครัว อะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ผมเริ่มแพนิคแล้วก็หายใจลำบาก ผู้หญิงคนนั้นมาหาผมอีกครั้ง เธอพาผมไปนั่งที่โซฟา แล้วผมก็บอกให้เธออธิบายเรื่องทั้งหมดมา แล้วจู่ๆ เธอก็พูดด้วยภาษามือ เฮ้ย นี่ล้อเล่นเหรอ ฉันไม่เข้าใจภาษามือนะ เธอเอาแต่พูดด้วยภาษามือไม่หยุด เอามือแตะหน้าผมแล้วก็ยิ้ม ความทรงจำของผมเริ่มกระจ่างชัด ผมลืมตาขึ้นมาถึงรู้ว่าเธอให้ดูอะไร
ฉันชื่อว่าเลน่าภรรยาของคุณ และนี่อลิส ลูกสาวของเรา
เฮ้ย นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก เลน่าบอกว่าผมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลายบุคลิก แล้วผมก็จะหายไปจากครอบครัวบ้างเป็นพักๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวก็จำได้ และผมก็กลับมา เรื่องมันเกิดขึ้นกับตัวผมเมื่อ 9 ปีที่แล้ว แล้วเธอก็ยอมรับ เธอบอกผมไม่ได้ในทันที เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของผม เลน่าบอกว่านอกจากเจน ผมก็ยังมีแฟนคนอื่นๆอีกที่ไปใช้เวลาด้วยกัน แล้วทุกครั้ง ผมก็จะเป็นเบนหรือปีเตอร์สำหรับพวกเธอ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือชื่อจริงของตัวเองแล้ว เฮ้ย คุณชอบเรื่องราวของผมไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆนะครับ